สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
김민서.
กี่ขวบครับ
5살.
5살 6 ขวบครับ
6ขวบครับ
แม่ชื่ออะไรครับ
홍타이.
พ่อชื่ออะไรครับ
김순돈.
น้องชื่ออะไรครับ
김민주.
นี่ นี่ เฮ้ย อะ อะ เฮ้ย มาใกล้ๆสิ เฮ้ย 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 รับ เฮ้ย เฮ้ย ไม่เป็นไรใช่ไหม เอาอีก เฮ้ย ว้า เฮ้ย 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 ว้า เฮ้ย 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 하나, 둘, 셋. 어이! 아빠 왔어. 어. 집 앞에 있어요. 아! 미끄러워, 조심해. 아! <laughs> 미소 탄자해, 그거는.
이거?
응.
엄마,
ใส่หมวก ใส่หมวก 모자 쓰고, 추워. 키가 추워. 아! 어, 괜찮아? 하지 마!
빨리. 아이, 끝났다.